สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันในช่วงบ่ายของวันที่ 21 ธันวาคม 2567 อีกบ่กี่มื้อนะครับก็เป็น ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับสถานการณ์ สภาพอากาศในช่วงนี้ก็ถือว่ามีอากาศหนาวนะครับหนาวในหลายๆพื้นที่กันทั่วทั้งภาคกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวการหลักเลยก็เนื่องมาจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนต่อเนื่องครับ ประเทศไทยนะครับมีอุณหภูมิที่หนาวเย็นนะครับตอนเช้าอาจจะมีหมอกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ นี่ก็เป็นภาพดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่า มี สภาพอากาศนะครับที่บ่มีเมฆนะครับบ่มีเมฆบ่มีฝนนะครับขออภัยเมฆมีบ้างนะครับแต่กลางคืนนี่ต้องฟ้าโปร่งโล่งนะครับกลางวันอาจจะมีเมฆบ้างนะครับ หนาวแบบนี้ไปอีกนะครับ 2-3 มื้อนะครับก่อนที่อุณหภูมิจะขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ นี่ก็เป็นเรดาร์นะครับช่วงนี้ก็ถือว่าปลอดฝนนะครับบ่ว่าจะเป็นทางสกลนครหรือขอนแก่นเองนะครับตามการคาดการณ์แล้วมื้อนี้ไปถึงมื้ออื่นเนาะนะครับ ภาคอีสานตอนบนของเราก็มีอากาศหนาวนะครับก็มีหมอกในตอนเช้านะครับ ยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ หนาวถึงหนาวจัดบนยอดภูนี่ครับอุณหภูมิประมาณ 7-12 องศาเซลเซียสครับ สำหรับพื้นที่ทั่วไปในอีสานนะครับช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 27-29 องศาเซลเซียส ต่ำสุดนะครับก็ประมาณ 10-15 องศาเซลเซียสก็เป็นเกณฑ์อากาศหนาวทั่วไปนะครับพี่น้องเราก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับผมเองนะครับก็รู้สึกว่าเจ็บคอน้ำมูกไหลนะครับเพราะอากาศที่หนาวเย็นลงนะครับพี่น้องก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ พี่น้องก่อไฟผิงนะครับก็ระมัดระวังเกี่ยวกับการเกิดไฟไหม้อัคคีภัยนะครับก็ดูแลนะครับชีวิตและทรัพย์สินให้ดีนะครับช่วงนี้นะครับถือว่าอากาศหนาวเย็นไผมักฤดูหนาวก็ถือว่าเข้าทางนะครับ ยังไงก็ตามก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่น สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน